สวัสดีครับ สวัสดีฮะ วันนี้กลับมาในช่องนะครับผมทีเด็ดบอลเต็ง by เฮียแพะนะฮะ วันนี้นะครับผมทีเด็ดนะฮะ เฮียให้ไปที่ลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะระหว่างสเปอร์นะฮะเจอกับฟูแล่มนะฮะ จะลงเตะเวลา 3 ทุ่มของวันนี้นะครับผมวันที่วันเสาร์ฮะ ที่ 3 กันยายน 2565 นะครับผม เดี๋ยวเรามาดู 5 เกมหลังสุดนะฮะของทั้ง2ทีมที่เจอกันนะครับผม เป็นหน้าสเปอร์นะฮะชนะรวด 5 เกมรวดเลยนะครับผมโอ้โห เจอกันทีไรสเปอร์ก็ชนะนะ5เกมหลังสุดนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู 5 เกมหลังสุดของแต่ละทีมนะฮะ ชนะสเปอร์นะ5เกมหลังสุดนะฮะชนะไป3เสมอไป2ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับผม5เกมหลังสุดนะฮะ แล้วเรามาดูทางด้านฟูแล่มนะครับผม 5 เกมหลังสุดนะฮะชนะไป2เสมอไป1แพ้ไป2นะฮะ ก็ถือว่าฟอร์มเป็นทางด้านสเปอร์นะฮะที่ถือได้เปรียบอยู่นะครับผม และนัดนี้เล่นในบ้านด้วยนะฮะสเปอร์นะครับน่าจะเอาชนะได้ไม่ยากนะครับผม เฮียเลยเทใจไปให้สเปอร์นะฮะ ยังไงก็เก็บชัยชนะได้นะครับผมในบ้านนะฮะ <coughs> ฟันธงนะครับผม ต่อสเปอร์นะฮะ1เสานะฮะชนะ 2-0 แน่นอนนะครับผม ยังไงใครชอบนะครับผมทีเด็ดง่ายๆอย่างนี้นะฮะ กดหัวใจกดติดตามช่องนะใครดูจากช่อง YouTube นะครับผมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม โอเคฮะยังไงวันนี้ทีเด็ดบอลเต็ง by แพ้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ